ขู่ลูกแมวทำไม เอาลูกแมวมาอยู่ด้วย panda อย่าทำร้ายแมวเหมียวนะ panda ไม่เอา panda panda ขู่เหมียวน้อยทำไมให้กินนมแต่ไม่ยอมให้กินอาหาร ขอบคุณขาหมูจากงานแต่งที่โอท็อปนะคะ โต๊ะนั้นไม่ยอมกินขาหมูเลย เหลือเยอะแยะเลย panda ได้กินจะได้มีแรงไปให้น้ำนมลูกน้อย ไม่กล้าเข้าใกล้ <laughs> แม่ลูกอ่อน กลัวเขาหงุดหงิด เอากระดูกไปซ่อนไหน เอาขาหมูไปซ่อน ไม่มีอะไรในกอไผ่ หรือว่ามีกันแน่ โอ้โห ขาหมูอันเบ้อเร่อมาซ่อน จำได้ไหมนะซ่อนอะไรไว้บ้าง สัญชาตญาณเขาเนาะ เอาเสียไหมจะเอาให้ เข้ามาลอยวัว panda เอ้ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอามาให้กินไม้ ไม่ต้องไปซ่อนเลย ไปลูกหาย ลูกหาย <laughs> กลัวคนขโมยลูก ทั้งลูกหมาลูกแมว วิ่งมา เขาจะซ่อนตัวอยู่ใต้ท้องรถกระบะคันนี้นะคะ แล้วก็ขุดดินเป็นโพรงเลย แล้วไปนอน มีลูกหมาหนึ่งตัวกับลูกแมวสองตัว แมวเหมียวก็มากินขาหมูด้วย เมียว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  จับแมวยังไม่ได้สักที วิ่งเร็วมาก สงสัยจะอิ่มแล้วยอมให้แมวมากินด้วย เมื่อกี้มีขู่ มีขู่เหมียวเหมียวเหมียวจะมาแย่งกินข้าว เอา ทำไมไม่กินผัก ทำไมไม่กินผักคะนะ คาบลูกแมวมาจากที่ อยู่เป็นห้องในอาคาร คาบลูกแมวมาซ่อนไว้ตรงนี้ เพราะว่ามีคนมาเอาลูก panda ไปสองตัว ตอนแรกเขามีลูกสามตัว ลูกสามตัวแล้วก็เอาไปแล้วหนึ่งตัว วันอีกสองวันต่อมาเอาไปอีกหนึ่งตัว panda ก็เลยคาบลูกหมาหนีมาเลย <laughs> เราก็เดินตามหาอยู่ตั้งตั้งนานกว่าจะเจอนะคะ ว่ามาอยู่ทางนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ผ่านไป ประมาณวันหนึ่งหรือสองวันนี้แหละค่ะ ก็ไปคาบลูกแมวมาอีกสองตัว แต่จริงๆมีแมวสามตัว แต่ตอนนี้เห็นสอง เดี๋ยวจะไปดูห้องที่เขาเคยเอา ลูกแมวไว้ว่า แมวอีกตัวหนึ่งยังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า panda ให้เหมียวกินด้วย ดูมองดูมองหวงหวง เหมียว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  อย่าขู่อย่าขู่ นี่ขู่คนหรือขู่แมวเนี่ย ขู่แล้วก็เลีย เดี๋ยวเอามาให้อีกแบ่งปันกันมีเยอะเลย panda เมียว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 ให้เหมียวกินด้วยหน่อยนะ panda นะ แม่ panda ให้หนูกินข้าวด้วยหน่อย ให้เหมียวน้อยเหมียวน้อย อ่าโดนสวบแล้ว โดนสวบแล้ว อด เจ้าเหมียวอด เหมียวเดี๋ยวเอานมมาให้กิน เหมียวโดนแย่ง ไปละ panda มาให้จับหน่อย ให้จับไหมอันนี้เร็ว panda ด้าด้าด้าอะด้าด้าด้า แมวออกมาแล้ว panda แบ่งแมวหน่อย <laughs> ไอหัวใจ Mini heart
ระวังลูกหมาแมวโมบอกแค่ว่าอยู่ไสนำ
เออ
ใต้ท้องรถ
บอกไหม
ใต้ท้องรถมีลูกหมา ลูกแมว
Mini heart
เอาปิดไฟให้ดูแบบแย่เลย
อย่าคาบลูกหนีอีกนะ panda แมวน้อย เอออย่าคาบ panda ไม่เอา ลูกตัวโตแล้ว <laughs> ไม่เอาหรอก ไม่เอาหรอก คาบอย่างนี้ก็ ลูกก็ไส้ทะลุสิ เดี๋ยวเอามาให้อีก เดี๋ยวเอามาให้อีก panda
บ่ได้เอา มันบ่มีหยังน่ะนะแบบว่าสิเอาดินไปถมให้น่ะนะ นี่ดินแต่ว่าบ่มี หัวมีสวน
ขอดูเฉยๆ ไม่เอาหรอก panda ไม่ต้องมาหวง
อู้บ่อยากได้ดอก
ขุดทำไม ขุดเป็นรูใหญ่เลยนะ panda จะขุดทำไมเนี่ย อืม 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 ขุดดินออกมาทำไม เธอจะเอาอะไรมาซ่อนตรงนี้ ที่เก็บอาหารเหรอ เต็ม เต็มไปหมด เอา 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 เอา
พี่อันเอาไป
เออเอาไปไว้แล้วบ่ให้มันกินนมซะก่อน
ฮะ เอ๊ะ
อืม
มาเฝ้ารถให้เลย
ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็ก
แมวไม่เห็น
panda ลูกจะออกมาไม่ได้ มันจะคาบออกมายังไง
ลูกมันสิออกได้อยู่มันก็สิคอยยืนนะ
มันตก มันตก โอ้ย อืม นี่ <laughs> ไม่ลงหลุมนะ
นายก็เล่นน้ำไปก่อนพอ
มินิ น้องมินิ น้อง mini heart mini heart หัวใจ ไหนหัวใจข้างนี้อ้วนมากเลย นี่ก็หัวใจ
อยู่ใกล้ๆป้าด้วยลูกเด้อนั่งใกล้ๆป้า นั่งลงใกล้ๆ
panda เอาลูกไปด้วยหน่อย อยู่คนเดียวได้ยังไงฮะเย็นเหรอ นอนแบบนี้มันเย็นเหรอ panda ให้ลูกกินนมหน่อย เร็ว เบื่อลูกเหรอ เบื่อลูกเหรอ ให้ลูกกินนมหน่อย ไปอยู่ในหลุมดินแล้วใส่จะเย็น ลูกก็ร้องตามแล้ว มาเดินมาเดินมาตัวเล็ก mini heart mini heart อ่ะอ่ะลงไปลงไป เอาทิ้งลูกอีกแล้ว